แต่คราวนี้ครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งแนวทางที่เราพยายามที่จะประชาสัมพันธ์และแจ้งให้ทุกคนดูแลตัวเองให้มากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องของระยะห่างที่ปลอดภัยหรือเรียกกันว่าระยะห่างทางสังคม Social Distancing นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับก็คืออยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง เมตรแต่ปรากฏว่าวันนี้นะครับมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งของจีนที่บอกว่าเชื้ออาจจะอยู่ในอากาศแล้วก็ไปได้ไกลมากกว่านั้นครับ
คือข้อมูลจากนักวิจัยจีนนะคะทำการวิจัยแล้วก็พบว่าไอ้เจ้าเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ว่านี้เนี่ยมันอาจจะไปได้ไกลมากถึง สี่ถึงห้า เมตรนะคะก็เลยมีคำแนะนำว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆน่าจะปลอดภัยที่สุดนะคะ
เพราะท่านผู้ชมครับเวลาที่เชื้อกระจายออกไปผ่านคนที่มีเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ในร่างกายนะครับและถ้าหากว่าผู้ป่วยไอหรือว่าจามออกมาโดยไม่ได้มีการปิดหน้ากากอนามัยเชื้อจะลอยเข้าสู่ในอากาศและจะอยู่ได้นานถึงครึ่งชั่วโมงนะครับระยะก็จะไกลมากกว่าเดิมก็คืออยู่ที่ สี่ถึงห้า เมตรหลังจากนั้นครับเชื้อไม่ได้ไปไหนครับหลังจากอยู่บนอากาศเสร็จก็จะค่อยๆตกลงบนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆทั้งที่ทำงานของเราหรือแม้แต่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้โทรทัศน์ชั้นวางของแล้วก็จะอยู่แบบนั้นครับประมาณ สองถึงสาม วันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและลักษณะของพื้นผิวว่าจะเป็นพลาสติกแก้วกระดาษหรือว่าโลหะแต่มีการทำวิจัยและก็ทำข้อมูลตามการรายงานของทางสำนักระบาดวิทยาของจีนนะครับเขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิเฉลี่ยอย่างในบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสหลังจากที่เชื้อลอยอยู่ในอากาศแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงพอตกลงมาแล้วเชื้อจะอยู่ตรงนั้นนาน สองถึงสาม วันนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราไม่ป่วยแล้วเอามือเนี่ยไปสัมผัส กับจุดที่มีเชื้อกระจายอยู่หลังจากนั้นครับถ้าเราไม่ได้ไปล้างมือแล้วเอามือมาลูบที่บริเวณใบหน้าไม่ว่าจะเป็นตาที่จมูกหรือว่าที่ปากเรามีโอกาสติดเชื้อได้ทันทีเพราะว่านี่คือสาเหตุสำคัญที่เชื้อมันสะสมอยู่ได้นาน สองถึงสาม วันดังนั้นดีที่สุดก็คือต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับสำหรับผู้ป่วยส่วนถ้าคนที่ไม่ป่วยถ้าหากว่าต้องไปอยู่ในจุดที่คนรวมตัวกันอยู่จำนวนมากเราก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันครับยังมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งจากทางคณะนักวิทยาศาสตร์ของสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติของสหรัฐนะครับให้ข้อมูลว่าเชื้อที่ผ่านการไอหรือจามยังทนอยู่ในอากาศได้นานกว่านั้นมากกว่าที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้อีกนะครับเขาบอกว่าสามารถลอยอยู่ในอากาศได้อย่างน้อยๆสามชั่วโมง เนื่องจากว่านักวิทยาศาสตร์ในห้องทดลองได้มีการจำลองสถานการณ์จากผู้ติดเชื้อรายหนึ่งปล่อยเชื้อออกมาปรากฏว่าหลังจากเชื้อกระจายก็ค่อยๆตกลงบนพื้นผิวของอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆหรือว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆของโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นพอตกมาแบบนี้เชื้อยังคงอยู่ครับ อีกอย่างน้อยๆ สองถึงสาม วัน ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นผิวอย่างที่บอกไป ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุด หลีกเลี่ยงไปอยู่ในจุดที่มีคนรวมตัวกันอยู่จำนวนมากๆหมั่นล้างมือบ่อยๆ และถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันอีกทางหนึ่งครับ
ค่ะเอาข้อมูลจากหลายๆการวิจัยมาช่วยเพิ่มพูนความรู้นะคะให้เรารับรู้เข้าใจถึงทิศทางถึงระยะเวลาในการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้มากยิ่งขึ้นเราต้องตระหนักแต่ว่าไม่ตระหนกนะคะเพราะว่าชีวิตประจำวันยังคงต้องดำเนินต่อไปอะไรที่ป้องกันได้ป้องกันเอาไว้ก่อนวิธีการง่ายๆที่เราคุยกันทุกวันพูดกันทุกวันสวมหน้ากากอนามัยล้างมือให้สะอาดเราจะผ่านมันไปนะคะ
ใช่ครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าว TNN ช่อง สิบหก นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดที่กระดิ่งนะครับ เรายังมีคลิปวิดีโอน่าสนใจรออยู่อีกเพียบเลยครับ